สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูกวางนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะอยู่กันที่บทที่ 3 นะคะ ในเรื่องของการคูณจำนวน 2 หลักกับจำนวนที่มากกว่า 2 หลักค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ การคูณจำนวน 2 หลักกับจำนวนมากกว่า 2 หลัก สามารถหาผลคูณได้ โดยกระจายจำนวน 2 หลัก แล้วนำจำนวนในแต่ละหลักคูณกับจำนวนอีกจำนวนหนึ่ง จากนั้นนำผลคูณที่ได้มาบวกกันค่ะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ ความรู้พื้นฐานนะคะที่นักเรียนควรเข้าใจนะคะจำนวนนับใดๆคูณกับ 10 20 30 ไปเรื่อยๆจนถึง 90 จำนวนนับใดๆคูณกับ 100 200 300 ไปเรื่อยๆจนถึง 900 จำนวนนับใดๆคูณกับ 1,000 2,000 3,000 ไปเรื่อยๆจนถึง 9,000 หรือสามารถทำได้กับจำนวนที่มากกว่านี้ได้นะคะ โดยคูณกับจำนวนนับนั้นกับ 1 2 3 ไปเรื่อยๆจนถึง 9 ตามลำดับ แล้วเติม 0 ต่อท้ายตามจำนวนที่มี เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าคิดยังไงค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 1 นะคะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ 315 คูณ 30 นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่า 30 ของเราเนี่ยสามารถแยกออกเป็น 3 คูณกับ 10 อันนี้คือเป็นการกระจายออกมาแล้วนะคะ 30 คือ 3 คูณกับ 10 จะได้ว่า 315 จาก 30 ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็กลายเป็น 3 แล้วก็กลายเป็น 10 คูณกันอยู่ใช่ไหมคะ การแยกออกมาแบบนี้เป็นการกระจายเพื่อง่ายสำหรับการคูณนะคะ เราก็นำ3นะคะไปคูณกับ 315 ได้ค่าออกมาคือ 945 เรายังเหลือคูณ 10 ข้างหลังนี้ใช่ไหมคะ เอา 10 มาคูณ อันนี้ง่ายเลย หลักการก็คือ 0 ตัวนี้เรายังไม่คิดใช่ไหมคะ เอาตัดทิ้งไปก่อน เหลือ 1 คูณกับ 945 หรือ 945 คูณกับ 1 945 คูณกับ 1 ก็ได้ 945 อย่าลืมว่าครั้งที่ก่อนที่เราจะคูณเมื่อกี้เราตัด0ออกไปใช่ไหมคะ เมื่อเราตัดแล้วตอนก่อนจะตอบนะคะ ให้เติม0ลงไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบ 9,450 ค่ะ เราไปเริ่มตัวอย่างที่ 2 กันเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะ 90 คูณ 123 อันนี้เป็นการคูณกันของ 2 หลักกับ 3 หลักใช่ไหมคะ เราแยกนะคะ 90 ออกเป็น 10 คูณ 9 ได้ 90 ใช่ไหมคะ แยกออกเป็น 10 คูณ 9 หรือ 9 คูณ 10 ใช่ไหมคะ ตรงจากตรงนี้ก็แปลงมาเป็น 10 คูณ 9 แล้วก็คูณกับ 123 เหมือนเดิมตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ การแยกกระจายออกมาแบบนี้เพื่อให้ง่ายสำหรับการคูณค่ะ คือง่ายๆก็คือให้หลักหนึ่งอะหลักใดนะคะ ให้มันมีค่าเป็น 10 หรือ 20 30 หรือให้มันลงท้ายด้วย 0 มันจะคูณง่ายขึ้นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเอา 9 คูณกับ 123 ได้ 1,107 อย่าลืม 10 ข้างหน้าเอามาด้วยนะคะ ก็จะกลายเป็น 10 คูณกับ 1,107 ใช่ไหมคะ คือ 2 ตัวนี้คูณออกมาแล้วได้เป็น 1,107 เสร็จแล้วเอา 1,107 คูณกับ 1 ก่อนใช่ไหมคะ แล้ว 0 เอาตัดออกก่อนแล้วเราค่อยไปเติมทีหลังนะคะ 1,107 คูณ 1 ก็ได้ 1,107 อย่าลืมว่าเราตัด 0 ออกไปแล้วก็เอา 0 กลับมาเติมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 11,070 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 3 แล้วนะคะ จะเป็นการคูณกันระหว่าง 2 หลักกับ 3 หลักใช่ไหมคะ โดยที่ข้างหลังมันเป็น0ง่ายมากนะคะ อันดับแรกนะคะ แยกการกระจายของเขาก่อนนะคะ 300 ก็คือ 3 คูณกับอะไรคะ 100 นะคะ แยกออกมาเป็น 3 คูณกับ 100 ตรงนี้นะคะ ซึ่ง 2 ฝั่งเนี่ยมีค่าเท่ากันนะคะนักเรียน เราก็จับ 96 คูณกับ 3 96 คูณ 3 ได้ค่าเป็น 288 นะคะ 288 ตรงนี้นะคะ อย่าลืมข้างหลังมีอีก 100 เอา 288 คูณกับ 100 ถ้าจะให้ง่ายนะคะ ตัด 0 ออกก่อน เหลือแค่ 1 คูณกับ 288 ได้ 288 ก่อนใช่ไหมคะ อย่าลืมว่าเราตัด 0 ไป 2 ตัวแล้วก็เอา 0 กลับมาใส่ตอนตอบเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 28,800 ค่ะ ไม่ยากนะคะ ไปตัวอย่างที่ 4 กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 4 จะเป็นหลักการนะคะ 4 หลักคูณกับ 4 หลักนะคะ มีวิธีการคิดง่ายๆในรูปแบบการกระจายก็คือ นักเรียนจะเห็นว่า 1,255 คูณกับ 9,000 9,000 ตัวนี้สามารถแยกออกมาเป็นนะคะ 9 คูณกับ 1,000 นะคะ เราก็จะได้ว่า 1,255 คูณกับ 9 คูณกับ 1,000 เหมือนเดิมค่ะ เอา 9 ไปคูณกับ 1,255 ก่อนนะคะ จะได้ 11,295 ทีนี้มาคูณกับ 1,000 หลักกันเหมือนเดิมตัด0ออกไปก่อน 3 ตัวนะคะเหลือแค่ 1 คูณกับ 11,295 เมื่อ 1 คูณกับ 11,295 นะคะจะได้ว่าเป็น 11295 ใช่ไหมคะเมื่อกี้เราตัด0ออกไป 3 ตัวอย่าลืมเวลามาตอบเราก็จะต้องเพิ่มไปอีก 3 ตัวนะคะก็กลายเป็น 11,295,000 ค่ะเราไปดูตัวอย่างที่ 5 กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 5 นะคะ54 คูณกับ 276 เป็นการคูณกันระหว่างเลข 2 หลักกับเลข 3 หลักใช่ไหมคะคุณครูทำการสลับเอา 276 ขึ้นก่อนคูณกับ 54 เพื่อง่ายต่อการคูณนะคะแต่ค่าออกมาก็ได้เท่ากันค่ะไม่มีปัญหาอะไรเนาะสามารถสลับได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเริ่มที่เอา 4 คูณ 276 อันนี้ครูจะใช้วิธีแบบการกระจายก่อนนะคะเอา 4 คูณกับ 204 คูณกับ 276 นะคะได้ค่าก็คือ 1,104 นะคะต่อมานะคะ ให้เอา 5 ตัวนี้อยู่หลัก 10 นะคะนักเรียนมันคือ 50 นะคะต้องเอา 50 ไปคูณกับ 276 อยู่ตรงนี้ มันจะได้เป็น 276 คูณ 50 หลักการนะคะเหมือนเมื่อกี้ที่เราเรียนเลยก็คือตัดศูนย์ออกไปก่อนเอา 5 ไปคูณ 276 จะได้คือ 1380 อย่าลืมว่าเราตัดศูนย์ออกไป 1 ตัวก็เอากลับมาใส่นะคะเสร็จแล้วนำมาบวกกัน4บวก0เป็น 4 0บวก0เป็น 0 1บวก8เป็น 9 1บวก3เป็น 4 แล้วก็ 1 นะคะข้อนี้ตอบ 14,904 อันนี้นะคะเป็นวิธีแบบการใช้กระจายเดี๋ยวจะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะตอนนี้เรียนแบบการกระจายไปก่อนเดี๋ยวอีกสักพักคุณครูจะยกตัวอย่างอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านี้ให้นักเรียนนะคะไปตัวอย่างที่ 6 ต่อกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 6 นะคะก็ยังใช้ในรูปแบบของการกระจายอยู่นะคะนักเรียนมาดูเลยค่ะตัวแรกนะคะเป็นการคูณกันระหว่าง 4 หลักกับ 2 หลักก็คือ 4,362 คูณกับ 36 ตั้งเลยค่ะ 4,362 คูณกับ 36 หลักการสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือนักเรียนต้องตั้งคูณโดยให้หลักมันตรงกันหน่วยตรงกับหน่วยหลัก 10 ตรงกับหลัก 10 นะคะหลักร้อยตรงกับหลักร้อยนะคะถ้านักเรียนตั้งหลักผิดคำตอบนักเรียนผิดเลยทันทีนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะตัวแรกนะคะ 6 หลักหน่วยตรงนี้นะคะ คูณกับ 4,362 เอา 6 นะคะไปคูณ 4,362 ค่าที่ได้ใส่ด้านล่างนะคะจะได้คือ 26,172 เกิดจากการเอานะคะ6ไปคูณกับ 4,362 ส่วนบรรทัดต่อมานะคะเกิดจากการที่เราจะเอา3ตัวนี้แต่เราจะเอา3ไปคูณอย่างเดียวไม่ได้เพราะมันอยู่ในหลัก10นะคะเราจะต้องกลายเป็นเอา30นะคะไปคูณ 4,362 หลักการง่ายๆค่ะปิด0ไว้ก่อนตัด0ทิ้งเอา3ไปคูณ 4,362 ก่อนได้ค่าออกมาก็คือเลข13086ใช่ไหมคะทีนี้อย่าลืมว่าเมื่อกี้เราตัด0ตรงนี้ออกไปนักเรียนให้เอา0กลับมาเติมนะคะเพราะฉะนั้นบรรทัดนี้นะคะก็จะได้เป็น 130,860 เสร็จแล้วเสร็จ2บรรทัดแล้วทำยังไงต่อคะเอาไปบวกกันใช่ไหมคะ2บวก0ได้2 7บวก6เป็น13ใส่3ทดไว้1ทดไว้ในใจนะคะ8บวก1เป็น9บวกอีกทดเป็น10ใส่0ทดไว้1 6บวก1เป็น7ใช่ไหมคะต่อมา3บวก2เป็น5แล้วก็1ใช่ไหมคะข้อนี้นะคะตอบ 157,032 ค่ะ ไปดูตัวอย่างที่7กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่7จะเป็นวิธีการอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือคิดแล้วทดลงไปใน วิธีทำเหมือนที่เราเคยเรียนตอนป.3 เลยค่ะเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาต่อกันด้วยตัวอย่างที่7นะคะตัวอย่างที่7ตัวอย่างที่7เป็นการคูณกันนะคะของจำนวน4หลักกับจำนวน2หลักนะคะก็คือ 3,108 คูณกับ72คุณครูก็เอา 3,108 ตั้งคูณกับ72ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะหน่วยตั้งคู่กับหน่วยหลัก10ตั้งคู่กับหลัก10ทีนี้นะคะอันเนี้ยที่คุณครูจะยกตัวอย่างเนี่ยจะเป็นตัวอย่างเหมือนที่เราเคยทำตอนป.3 อะค่ะคือเราจะทดลงไปในนี้เลยนะคะเป็นการคูณกันเหมือนที่เราเคยทำมานะคะเราลองไปดูกันเลยค่ะว่านักเรียนจะจำได้ไหมนะคะ อันดับแรกนะคะเอา2อยู่ในหลักหน่วยตรงนี้นะคะด้านล่างนะเป็นตัวคูณนะคะคูณกับหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยหลักพันไปทีละตัวใช่ไหมคะเริ่มที่เอา2คูณ8 2คูณ8ได้16ใส่6ทดไว้1ด้านบนนี้ใช่ไหมคะต่อมาเอา2คูณหลักหน่วยไปแล้วก็เอา2คูณหลัก10 2คูณ0ได้0อย่าลืมทดตรงนี้นะคะ เป็น1ใช่ไหมคะเอา1ลงมาใส่เสร็จแล้ว2คูณกับหลักร้อย2คูณ1เป็น2ใส่ตรงนี้ใช่ไหมคะต่อมา2คูณหลักพัน2คูณ3เป็น6ก็ใส่ให้ตรงหลักพันก็คือ6นะคะบรรทัดนี้นะคะจะได้เป็น 1,216 ต่อมาบรรทัดนี้นะคะ เมื่อเราจะต้องเริ่มที่เลข 7 เลข 7 เป็นหลัก 10 ใช่ไหมคะ เมื่อเลข 7 เป็นหลัก 10 ปุ๊บ หลักหน่วยตรงนี้เราเติม 0 จะเป็น 0 เสมอนะคะ เราจะเริ่มที่เอา 7 คูณหลักหน่วยก็คือเลข 8 ค่ะ 7 8 56 ใส่ 6 ทดไว้ 5 ข้างบนนะคะ ต่อมา 7 คูณ 0 7 คูณหลัก 10 แล้วนะคะ 7 คูณ 0 ได้ 0 บวกกับ 5 เป็น 5 เอามาใส่นะคะ ต่อไป 7 คูณ 1 เป็น 7 ต่อมานะคะ 7 คูณ 3 คูณหลักพันละนะคะ แล้วคูณไปเรื่อยๆจากขวาไปซ้ายนะคะ 7 คูณ 3 ได้ 21 แล้วก็ใส่ 21 ลงไปเลย ทีนี้เราได้ 2 บรรทัดนี้แล้วใช่ไหมคะ มาบวกกันนะคะ6คูณ 0 ได้โทษค่ะ6บวก 0 ได้ 6 1บวก 6 ได้ 7 2บวก 5 ได้ 7 6บวก 7 ได้ 13 ใส่ 3 ทดไว้ 1 ใช่ไหมคะ 1 และบวกที่ทดอีก 1 เป็น 2 2 ตัวนี้ไม่มีตัวบวกก็ใส่ 2 เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 223,776 เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่ให้นักเรียนได้เลือกทำนะคะ เรามาพิจารณาว่าคำตอบที่เราตอบเนี่ยมันถูกไหม มันมีความใกล้เคียงความสมเหตุสมผลไหมนะคะ พิจารณาจากตรงนี้นะคะ เนื่องจาก 3,108 ประมาณค่า อันนี้เขาประมาณค่าในจำนวนเต็มร้อยนะคะ ได้ 3,100 ส่วน 72 ก็ประมาณค่าในจำนวนเต็ม 10 คือ 70 3,100 คูณ 70 ค่าออกมาคือ 2,000 ขอโทษค่ะ 217,000 ซึ่งเราค่าคำตอบที่เราได้มาคือ 223,776 นะคะ เป็นผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกับค่าประมาณ เพราะฉะนั้นเป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลนะคะ เราไปต่อที่ตัวอย่างที่ 8 กันเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ตัวอย่างที่ 8 ด้านบนเลยนะคะ ก็คือ 58 คูณกับ 1,976 เป็นการคูณกันระหว่างเลข 2 หลักกับเลข 4 หลักค่ะ คุณครูเอา 1,976 ตั้งนะคะ คูณกับ 58 คุณครูสลับเอา 1,976 ขึ้นก่อนนะคะ เพื่อง่ายต่อการคูณเนาะ มันสามารถสลับคูณกันได้นะคะ เราเริ่มที่ 8 นะคะ คูณหลักหน่วยข้างบนก่อนใช่ไหมคะ เราจะเริ่มคูณหลักเอา 8 เนี่ยคูณหลักหน่วยหลัก 10 หลักร้อยหลักพัน เราจะเริ่มที่ 8 6 48 ใส่ 8 ทดไว้ 4 ทดเลขถัดไปนะคะ ต่อมาเอา 8 คูณ 7 8 7 56 บวก 4 5 6 5 7 5 8 5 9 60 ใส่ 0 ทดไว้ 6 ใช่ไหมคะ ต่อมา 8 9 72 เอา 8 ไปคูณ 9 นะคะ ได้ 72 72 บวก 6 นะคะ 72 73 74 75 76 77 78 นะคะ ใส่ 8 ทดไว้ 7 นะคะ ต่อมา 8 คูณ 1 เป็น 8 บวก 7 เป็น 15 ใส่เลยค่ะ เราจะนะคะ ทำในหลัก 10 ก็คือเลข 5 นะคะ เป็นหลัก 10 ในเมื่อเราจะเริ่มทำเลข 5 นะคะ ที่มันอยู่ในหลัก 10 เนี่ย หลักหน่วยของบรรทัดต่อไปเนี่ย ตรงนี้จะต้องเป็น0เสมอนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ 5 6 30 เอา 5 ไปคูณ 6 ก่อนนะคะ 5 6 30 ใส่ 0 ทดไว้ 3 นะคะ ทดในเลขถัดไปที่เราจะคูณนะคะ 5 7 35 บวกอีก 3 นะคะ เป็น 38 ใส่ 8 ทดไว้ 3 ต่อมาเอา 5 คูณ 9 45 บวกอีก 3 เป็น 48 ใส่ 8 ทดไว้ 4 นะคะ ต่อมา 5 คูณ 1 เป็น 5 บวก 4 เป็น 9เราได้ 2 บรรทัดแล้วนะคะ เอา2บรรทัดนี้มาทำอะไรกันคะ มาบวกกันใช่ไหมคะ 8 บวก 0 ได้ 8 0 บวก 0 ได้ 0 8 บวก 8 เป็น 16 ใส่ 6 ทดไว้ 1 ใช่ไหมคะ ทดไว้ในใจนะ 8 บวก 5 เป็น 13 บวกอีก 1 ที่เราทดไว้เมื่อกี้เป็น 14 ใส่ 4 ทดไว้ 1 ใช่ไหมคะ 9 บวก 1 เป็น 10 บวกอีก 1 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 ไม่มีทดแล้วนะคะ ก็เป็น 11 เลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 114,608 เรามาพิจารณาความสมเหตุสมผลกันว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยมันใกล้เคียงมันถูกต้องไหมนะคะ เนื่องจาก 1,976 ค่าประมาณค่าหลักพันก็คือ 2,000 58 ประมาณค่าหลัก 10 ก็คือ 60 เอา 2,000 คูณ 60 ได้ 120,000 นะคะ แล้วค่าที่เราได้เมื่อกี้คือ 114,608 มันใกล้เคียงกับ 120,000 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้นะคะ เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลค่ะ เราจบไปกันแล้วนะคะสำหรับ 8 ตัวอย่างนะคะ เราไปต่อกันด้วยกิจกรรมที่คุณครูจะให้ทำหลังท้ายชั่วโมงกันเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้นะคะ ท้ายชั่วโมงนะคะ คุณครูให้นักเรียนนะคะทำใบงานเหมือนเดิมนะคะ เป็นเรื่องการคูณจำนวน 2 หลักกับจำนวนที่มากกว่า 2 หลัก มีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำเหมือนเดิมค่ะ นักเรียนจะทำในสมุดก็ได้ หรือจะปริ้นออกมาทำก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีเท่านี้เองนะคะ คาบหน้าเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ